สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยทำงานหนักมากเลยเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องทำให้เสร็จ แล้วมันเหมือนผู้ใหญ่เองอ่ะก็จับตามองคุณอยู่ใกล้ชิดมากๆ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความกดดันกับตัวเองนะคะว่าเราอ่ะอยากที่จะทำงานออกมาให้ดี เพื่อที่ว่าเราจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้หลายๆคนต้องทำงานนอกเวลาหรือว่าทำงานในวันหยุดของตัวเอง จนทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะคุณพยายามใส่ใจจริงๆ คุณทำมากกว่าคนอื่นนะคะ พอมาในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกรีแลกซ์มากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่คุณเนี่ยใส่ความพยายามมากๆในช่วงที่ผ่านมา มันทำให้คุณสามารถที่จะ catch up ทุกอย่างได้ คุณสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้ ก็เลยทำให้คุณไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงอีกต่อไปในช่วงนี้นะคะ ผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณเลย ในทางกลับกันนะคะ ผู้ใหญ่อะเขารู้สึกแฮปปี้กับคุณมากๆด้วยนะ ตอนเนี้ยคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนในแบบที่เขาต้องการให้เป็น คุณสามารถที่จะทำงานหนักได้ แล้วคุณเป็นคนที่สามารถเทรนคนอื่นได้ บางคนคือเขามองเห็นความเป็นผู้นำในตัวคุณน่ะ เขาเห็นว่าคุณสามารถที่จะนำคนได้ แล้วตอนเนี้ยเหมือนเขากำลังพิจารณาอยากที่จะเพิ่มเติมระดับความรับผิดชอบของคุณ นั่นก็หมายความว่าเขาอยากที่จะเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณนะคะ จากไพ่แล้วอ่ะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในเร็วๆนี้ แล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น มีการขยับขยายในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ ได้ไปตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็มีเรื่องของความรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า เรามองว่าคุณก็แฮปปี้นะ ถ้าสมมติว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวของคุณน่ะผ่านมาหมดแล้ว ทำงานหนักก็ทำงานหนักมาแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ย คุณรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าที่จะเกินมือคุณหรอกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับ อนาคตอะมันมันดูมั่นคงมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าสมมติมีการเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้มากๆ ถ้าได้เลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเรามองว่าน่าจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ เพราะจากไพ่อะมันมีแต่ไพ่ที่แบบเรามีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เราจะได้มีการขยับขยาย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงาน ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมีแต่คนต้องเข้าหานะคะ มีแต่คนที่เขาอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ อยากเข้ามาเป็น connection หนึ่งของคุณอย่างเงี้ยนะ ส่วนคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่คุณเนี่ยจะได้งานใหม่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับตัวคุณอ่ะจะได้ไปเจอใครคนหนึ่งที่เขามองเห็นแววในตัวคุณ เขามองเห็นประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมา แล้วเขาอยากที่จะให้โอกาสคุณมากๆเลย เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนนี้นะคะ ที่เขาเนี่ยจะหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณ บางคนคืออาจจะได้มีการแบบได้ไปสัมภาษณ์งานกันมาแล้วในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็เป็น process ที่เขาแบบยืดเยื้อพอสมควรในการตัดสินใจว่าเออจะเลือกใครดี เพราะ แคนดิเดต แต่ละคนก็ดูเป็นคนน่าสนใจ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วอ่ะ เหมือนตัวของคุณดูเป็นคนที่คลิกกับเขามากที่สุด คุณดูเป็นคนที่น่าสนใจ ดูเป็นคนที่น่าลงทุนในอนาคตด้วย ดูสิคะ มันเป็นไพ่สองไม้เท้านะ เขารู้สึกว่าเขายังสอนคุณได้ เขายังสามารถที่จะแบบช่วยไกด์คุณไปได้อีกไกลอ่ะ อืม มันก็เลยทำให้คนคนนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาอยากที่จะเลือกคุณนะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะได้งานใหม่ในเดือนนี้นะ แล้วมันจะเป็นงานที่คุณน่ะจะแฮปปี้มากๆ เพราะว่า environment ของที่ทำงานใหม่ของคุณน่ะ มัน support ให้คุณได้เติบโตจริงๆ คุณจะมีคนที่แบบช่วยไกด์คุณ ช่วยสอนคุณนะคะ เป็น mentor ที่ดีมากๆให้กับคุณ แล้วมันจะเป็นที่ที่คุณเนี่ยจะได้เติบโตในระยะยาวด้วยนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับในเรื่องการงาน เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินสำหรับในเรื่องการเงินในช่วงนี้นะคะ มีแต่ข่าวดีเข้ามาค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงมากๆ มีความสมบูรณ์มากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับเงินที่คุณเคยไปลงทุนเอาไว้ บางคนนะคะ ถ้าสมมติคุณไปลงทุนในเรื่องของธุรกิจนะ มีแบบไปเป็นหุ้นส่วน หรือว่าไปลงทุนในหุ้น หรือว่า ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อะคือลงทุนอะไรก็ได้ ในช่วงเนี้ยผลตอบแทนจะดีมากๆ แล้วคุณเนี่ยจะสามารถเก็บเกี่ยวผลตอบแทนได้ก้อนใหญ่อะเป็นก้อนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทำให้คุณน่ะมองเห็นความมั่นคงในอนาคต ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ คุณเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเงิน คุณน่ะก็พยายามที่จะเพิ่มเติมความมั่งคั่งของตัวเองนะ เรามองว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเหมือนกับพอมีเงินเข้ามาตอนเนี้ยคุณเริ่มแพลนแล้วว่าคุณจะทำอะไรต่อดี ในหัวของคุณน่ะเป็นคนที่แบบหัวธุรกิจมากๆนะคะ เรามองว่ามันกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าโปรเจกต์ที่คุณคิดอยู่ในตอนเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามแม่และเด็กบอกได้เลยนะว่ามันจะปังมากๆ จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เหมือนกับบางคนถึงขั้นพลิกชีวิตคุณได้เลยอะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องทำงานประจำอีกต่อไปกลายมาเป็นเหมือนธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ไปเลยได้นะคะ ก็ลองดูเนาะถ้าสมมติมันมี เอ่อแนวทางถ้าสมมติเราสามารถเข้าไปในตลาดนั้นได้อยากให้ลองดูเพราะว่า จากไพ่แล้วอะคุณจะไปได้สวยมากๆเลยนะคะกับธุรกิจเกี่ยวข้องกับการงามเอ่อความงามนะคะแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเอ่อแม่และเด็กนะจะดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับในเรื่องการเงินเนาะเดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ในเรื่องความรัก สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณมีความสุขมากๆเลยนะกับชีวิตของตัวเอง ในช่วงที่ผ่านมานะคะเรามองว่าตัวของคุณเนี่ยได้ไปพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นนะ มีการไปทำสวยทำหล่อ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแฮปปี้กับผลลัพธ์ที่คุณได้ เพราะว่าคุณดูดีมากขึ้น พอคุณดูดีมากขึ้น คุณแฮปปี้กับตัวเองมากขึ้น คุณก็มีความมั่นใจมากขึ้นเหมือนกันนะคะ ไอ้ความมั่นใจตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่มันกลายมาเป็นออร่าของคุณ มันกลายมาเป็นเสน่ห์ของคุณ คุณกล้าที่จะยิ้มให้คนอื่น คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะแต่งตัว มันเป็นเหมือนเสน่ห์ที่ดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจในตัวคุณนะคะ แต่ตอนนี้เรามองว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก ไม่ได้สนใจเลยนะคะว่า เราอะจะต้องมีแฟน สิ่งเดียวที่คุณสนใจ ในตอนนี้มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของคุณเอง คุณสนใจในเรื่องของความมั่นคง สนใจในเรื่องของการทำงาน คุณอยากที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสุข แล้วก็อยากให้ชีวิตของตัวเองอะมันมีความแบบมั่นคงมากกว่าที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ แต่ในช่วงเนี้ยอยากจะบอกนะว่ากำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีพื้นฐานที่ดีมากๆ แล้วเขาอะเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องความรักมากๆเหมือนกันนะคะ คนที่เราพูดถึงคนนี้นะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ สามารถเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะ เขาอะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีมากๆเลย บางคนเนี่ยสามารถเป็นได้ถึงระดับที่แบบ เจ้าของกิจการ ระดับ management ระดับผู้จัดการนะคะ เป็นคนที่ต้องคุมคนเยอะๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่มีความสมบูรณ์มากๆ พื้นฐานทางการเงินคนคนนี้ดี เป็นคนที่มีพร้อมในชีวิต ไม่ใช่คนที่แบบขาดเลยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนใจสปอร์ตมากๆเลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาหรือว่าเขาชอบหรือว่าเขารักอ่ะ คนคนนี้เป็นสายทุ่มเท เป็นสายเปย์ พร้อมที่จะให้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้คนที่เขาชอบเนี่ยมีความสุขนะคะ เป็นคนที่ดูแลคนในด้านแบบ materials ได้ดีมากๆ แล้วก็ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ คนคนนี้เขาจะชอบซื้อของให้คุณนะ ชอบซื้อของแบบกระเป๋า ชอบซื้อเครื่องสำอางให้ หรือว่าเสื้อผ้า เพราะเขาอ่ะมีความรู้สึกว่า เขาชอบที่จะให้คนคุยของเขา หรือว่าชอบที่จะให้คนที่เขาชอบอ่ะ แต่งตัวดีๆ ทำตัวน่ารักน่ารัก ไปทำผมสวยๆ หรือว่าแต่งหน้า ดูดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะเวลาเดินคู่กัน เวลาเดินข้างกันแล้ว มันจะทำให้เขารู้สึกแบบภูมิใจ มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบมีความ materials หน่อย แต่ว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะ คนคนนี้เหมือนกับในด้านของจิตใจอ่ะ เขาเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนอื่น เป็นคนที่ชอบสอน เป็นคนที่เหมือนกับให้อภัยคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่ เป็น mentor ได้ดีนะ เรามองว่าคนคนนี้เป็นเหมือนกับคนที่คอยสอนคนอื่น เป็นคนที่คอยไกด์ทางคนอื่นได้ดี ให้คำแนะนำคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนมาหลายครั้งแล้วอะ ด้วยความที่เขาเป็นคนให้อภัย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบไกด์ทางอะ เปลี่ยนให้คนที่แบบเคยเกเร เปลี่ยนให้คนที่ดูไม่มีอนาคตกลายเป็นคนที่มีอนาคตได้เนี่ย คนคนนี้เขาจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วอะ เขาจะเข้ามาดูแลคุณ พยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ เขารู้สึกว่าการที่จะเอาชนะใจคุณอะ มันยากมากๆเลย แต่ว่ามันก็ดูท้าทายมากๆ เพราะว่าคุณดูเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเอง คุณดูเป็นคนที่ไม่ ไม่ง่ายเลยในการที่จะวิ่งไล่ตาม เพราะว่าคุณไม่เรียกร้องหรือว่าบางทีอย่างเงี้ยเขาเดาทางคุณไม่ถูกว่าคุณต้องการอะไร คุณอ่านยากมากๆเลยในในสายตาเขา แต่ว่าเขาอะก็อยากที่จะทำความรู้จักคุณ อยากที่จะเอาชนะใจคุณมากๆนะคะ ไอ้ความรู้สึกเอาชนะตรงเนี้ยเนี่ยแหละที่จะเป็นสิ่งที่มันดึงดูดทำให้เขาอะพยายามที่จะใส่ใจคุณ พยายามที่จะวิ่งไล่ตามคุณ แล้วมันกลายเป็นว่าตอนแรกอะอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันกลายมาเป็นความรู้สึกที่ ค่อยๆยึดติดกับคุณเรื่อยๆ ค่อยๆอยากที่จะแบบ ผูกมัดคุณน่ะ อืม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่าคุณดูเป็นคนที่ไม่ง่ายเลยในการที่จะได้มา มันก็เลยทำให้คนคนเนี้ยเหมือนกับต้องใช้เวลานานมากๆในการศึกษาในการที่จะคุยกับคุณ กลายเป็นความรู้สึกผูกพัน มันกลายเป็นความรู้สึกที่ว่า คุณไม่เหมือนคนอื่นที่เขาเคยเจอมา อืม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Authority เนี่ยดูสิ คนที่เข้ามาคนคนนี้นะคะ เขามีอำนาจเหนือคนนะ เป็นคนที่สามารถสั่งคนได้ เป็นคนที่สามารถพลิกชีวิตคนได้ หรือว่าสามารถตัดอนาคตคนก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เขามีอำนาจอยู่ในมือเยอะ Calling in your soulmate คนคนนี้เนี่ยเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงตาม type ของคุณ ตรงตามใจของคุณที่คุณอยากที่จะได้ในตัวคนในอนาคตของคุณ อยากที่จะได้มาเป็นแบบคู่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Engagement แล้วก็ Retreat ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยบอกได้เลยนะว่ามีโอกาสได้พัฒนากันสูงมากๆ แล้วถ้าสมมติได้พัฒนากันอ่ะ มันจะไปแบบยาวๆถึงขั้นที่ว่าแต่งงานมีลูกสร้างครอบครัวได้ และคนที่เข้ามาคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดเลยอ่ะ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ เขาจะพยายามอยู่ข้างๆคุณ และจะพยายามทำให้คุณเนี่ยไม่ลำบาก จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับสบายอะ เป็นคนที่สบายนะคะ บางคนคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินเลยอะ เพราะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะ provide ให้คุณอยู่ตลอดเวลา อยู่กับเขาแล้วจะไม่ได้แบบรู้สึกลำบากหรือว่าไม่รู้สึกทุกข์นะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบดูแลทุกอย่างของคุณจริงๆ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปแบบช้าๆเนาะ สาเหตุที่มันพัฒนาไปแบบช้าๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่าตัวของคุณพยายามที่จะดึงความสัมพันธ์เอาไว้ ไม่ให้มันพัฒนาไปเร็วไปมากกว่านี้นะคะ คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะมีอิสระ คุณยังไม่อยากคอมมิตในความสัมพันธ์ในตอนนี้ เพราะว่าคุณเห็นว่าชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย มันก็ดีอยู่แล้วอะ มันก็มีความสุขมากอยู่แล้ว คุณไม่ต้องการที่จะไปยึดติดกับใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณอยากที่จะให้ตัวเองมีอิสระ อยากที่จะทำอะไรก็ได้ อยากที่จะมีพื้นที่เป็นของตัวเอง แต่ว่าตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ ตัวคนคุยของคุณ เขาอยากที่จะผูกมัดกับคุณมากๆเลยอะ เขารู้สึกว่าเขาอะไม่เข้าใจคุณ อืม คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจคุณ เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่มีหลายบุคลิกในตัวเอง บางทีคุณก็ดูสดใส คุณดูเป็นคนร่าเริงมากๆ เป็นคนที่ดูอ่านง่าย ดูเป็นคนที่เขาสามารถคาดเดาได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่บางทีคุณก็ดูเป็นคนเด็ดขาด ดูเป็นคนเลือดเย็น ดูเป็นคนที่เดาทางไม่ถูกเลยอะว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ดูทำให้เขาสามารถกลัวได้ว่าคุณน่ะอาจจะสามารถทิ้งเขาได้ มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ คนคนนี้เขาเหมือนถูกดึงดูดด้วยความที่คุณเนี่ยมีความต่างอยู่ในตัวนะ เขารู้สึกว่าอยากที่จะเอาชนะใจคุณน่ะ ด้วยความที่คนคนนี้อยากที่จะเอาชนะคุณ มันก็เลยทำให้เขาอะทุ่มเทกับคุณมากเป็นพิเศษ บางคนน่ะก่อนหน้าที่จะมาเจอกับคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบเจ้าชู้มากๆ คบกับคนหลายคนมีตัวเลือกเยอะมากๆเลย ไม่เคยที่จะคิดอยากจะผูกมัดในความสัมพันธ์ แต่ว่าพอมาเจอกับคุณน่ะ มันเหมือนกับคุณดูไม่ยินดียินร้ายอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณไม่เคยที่จะแบบอยากจะผูกมัดกับเขาเลย มันไม่เคยมีคำถามหรือว่าไม่เคยมีท่าทีที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยากที่จะผูกมัดกับเขา ไม่มีการคุยถึงอนาคตระดับที่ว่า อุ๊ย ถ้าเราคบกันเป็นคนรักนะ หรือว่าถ้าเราแต่งงานกันมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่มีอะไรแบบนี้เลย ซึ่งมันทำให้เขาอะรู้สึกประหลาดใจในตอนแรก แต่ก็กลายเป็นความกระวนกระวายใจในตอนหลังนะคะว่าทำไมคุณถึงไม่เคยพูดถึงอนาคตระหว่างเราสองคน ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาดูเป็นคนที่แบบไม่มีเสน่ห์หรอ ทำไมคุณดูไม่แบบหลงเสน่ห์เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้คนคนนี้อยากที่จะเอาชนะคุณ พอเขาอยากที่จะเอาชนะคุณน่ะ มันกลายเป็นว่าเขาถลำลึกเองนะคะ จากตอนแรกคนที่ไม่เคยคิดอยากที่จะผูกมัดในความสัมพันธ์ กลายมาเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากจะผูกมัดให้ได้ อืม มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีพิจิกก็ได้ เรามองว่าเขาจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปนะคะ จะทุ่มเททุกอย่างเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทอง เวลานะคะ จะทำให้คุณทุกอย่าง ทำเพื่อคุณเพราะอยากได้คุณจริงๆ อืม อยากได้คุณไปเป็นคู่นะ ไม่ได้อยากได้ไปแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อยากได้ไปเป็นคู่ อยากได้ไปเป็น partner ในอนาคตเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Mystery นะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ย ดูสิเขาถูกดึงดูดด้วยความลึกลับของคุณ ความประหลาดของคุณนะคะ เขาอะไม่สามารถที่จะดึงตัวเองออกมาจากเสน่ห์ของคุณได้เลยนะ คือรู้สึกยึดติดมากๆเลยกับคุณน่ะ มีแต่คุณที่อยู่ในหัวเขา มีแต่คุณที่เขาคิดถึงหรือว่ามองหานะคะ Let go of control issues ตัวของคุณน่ะ คุณไม่คิดเลยนะว่าอยากที่จะมีคนรัก เพราะคุณปล่อยวางเรื่องเนี้ยไปนานแล้ว เมื่อก่อนตอนที่คุณยังเด็กมากกว่านี้ โอเค คุณอาจจะเคยคิดว่าอยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะมีแฟน อยากที่จะมีใครสักคน แต่ว่าพอเวลาผ่านไป พอเราได้เจอกับความรักในหลายๆรูปแบบอะ มันเหมือนกับคุณปลงความเสียใจที่คุณเคยเจอมา มันทำให้คุณปล่อยวาง มันทำให้คุณรู้สึกว่าเราต้องกลับมารักตัวเองอะ พอเรากลับมารักตัวเองได้ เราก็ไม่ต้องการความรักจากคนอื่นอีกนะคะ ดูสิ you deserve love ในตอนนี้ mindset ของคุณคือคุณรู้สึกว่าคุณน่ะสมควรที่จะได้รับความรักที่มันดีที่สุด ความรักที่มันดีจริงๆนะคะ ไม่ใช่ความรักที่มาแบบหลอกลวง หรือว่าความรักที่มันมีวันหมดอายุ Worth waiting for ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันมีอนาคตนะ มันเหมาะสมมากๆเลยอะกับการรอคอยนะคะ ความสัมพันธ์น่ะมันสามารถพัฒนาไปได้ไกลนะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้นะคะ มันไม่ได้มี movement อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันเน้นความสม่ำเสมอ มันเน้นความมั่นคงทางจิตใจมากกว่า คุณเนี่ยเหมือนกับเคยไปเจอความสัมพันธ์ที่มันมีความน่าตื่นเต้นเยอะมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่บน roller coaster คือมันจะมีการขึ้น มันจะมีการลงอยู่ตลอดเวลา แล้วท้ายที่สุดอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ พอมาเจอกับคนรัก คุณกับคนรักมีความเห็นที่ตรงกันว่าเราอะไม่อยากที่จะนั่งอยู่บน roller coaster แล้ว เราอยากที่จะได้ความมั่นคง อยากที่จะได้ความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ย มีความเห็นตรงกันว่าเราจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมัน simple ทำให้มันเนี่ยมีความเรียบง่ายให้ได้มากที่สุด เพื่อที่เราสองคนจะได้ไปต่อด้วยกันได้ในระยะยาวแบบที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความคาดหวังมากจนเกินไปจนมันเกิดเป็นความผิดหวังเกิดขึ้นถ้าไม่ได้ดั่งใจในอนาคต คุณเน้นในเรื่องของความสม่ำเสมอ เคยทำอะไรให้กัน คุณทำเหมือนเดิมนะคะ มันจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ว่าพออยู่ไปกันเรื่อยๆอ่ะ มันเหมือนกับคุณเองก็เริ่มรู้สึกเบื่อ เริ่มรู้สึกว่ามันมีความชินชา มันมีความรู้สึกจำเจมากจนเกินไป จนทำให้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันต้องมีอะไรที่มัน spice up ทำให้ความสัมพันธ์มันน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งในเดือนนี้เรามองว่า ตัวคุณกับคนรักนะคะ จะมีการตกลงกันว่าเราอะอยากที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความน่าสนใจ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะจะได้ลองผิดลองถูกกันเกิดขึ้นนะคะ จะได้มีการทำอะไรหลายๆอย่างอะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มัน มันมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิม มีอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเรารอคอยที่จะได้เจอกับคนรัก ที่จะได้ใช้เวลากับคนรัก อย่างเช่นบางทีนะคะ เราอาจจะพากันไปดูหนังทุกๆวันพุธอย่างเงี้ย หรือว่าบางทีเราอาจจะไปกินข้าวนอกบ้านที่โรงแรม หรือว่าที่ร้านอาหารที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือไม่นะ ก็มีการพากันไปเที่ยวทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่ามี movie night ที่บ้าน อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คือมันจะได้มีการลองผิดลองถูกว่ากิจกรรมแบบเนี้ยถ้าเราทำแล้วเราจะชอบไหม แล้วเราอะรู้สึกยังไงกับการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรักดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันทำให้มันแย่ลง คือ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะได้มีการทดลองเยอะมากๆ แต่เรามองว่าการทดลองการทำอะไรใหม่ๆในช่วงเนี้ย มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันกลับมาสนิทสนม มันกลับมารักกันมากขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูมีชีวิตชีวา แล้วก็คนรักอะเหมือนกับเขาเองก็ดูมีความสุขมากๆ เวลาที่เขาได้ใช้เวลากับเราอะ มันจะเป็นในลักษณะความรู้สึกแบบนั้นนะคะ กระชุ่มกระชวยหัวใจอะ เป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภได้ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Motion เดือนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยการ movement นะคะ เต็มไปด้วยการ take action เต็มไปด้วยการทำอะไรใหม่ๆ ทำในสิ่งที่เราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน Make the effort ดูสิคะ ไพ่ก็ขึ้นมา confirm อีกใบหนึ่งนะว่าเราเนี่ยจะได้ทำหลายๆอย่าง ทำในสิ่งที่บางทีเราไม่เคยคิดด้วยซ้ำนะว่าเราจะทำ อ่า บางคนเนี่ยอาจจะมีการแต่งตัวใหม่ๆนะคะ ที่แบบเราไม่เคยคิดมาก่อนละว่าเราจะทำ แต่เราก็ทำเพราะว่าเราอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนรักเนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆ มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเกิดขึ้น Codependency นะคะ คุณเนี่ยรู้สึกว่าการยึดติดกับพฤติกรรมเก่าๆ หรือว่าสิ่งเก่าๆ มันไม่ work ละในความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเกิดความเบื่อเกิดขึ้น มันเกิดความรู้สึกว่าเรากับคนรักอะเหมือนอยู่ห่างไกลกันขึ้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเรายังยึดติดกับสิ่งเดิมๆ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ The Death เข้ามา อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันได้เกิดใหม่ ได้กลายเป็นความรักแบบที่เรารู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวย มันเหมือนกับเหมือนเราจีบกันใหม่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย Love yourself first นะคะ ตัวของคุณเนี่ยด้วยความที่คุณเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะรักตัวเองเป็น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากที่จะใส่ความพยายาม เพราะคุณอยากที่จะมอบความรักให้กับคนรัก ไม่ได้ไม่ได้เป็นการที่คุณรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่จะต้องพยายามทำให้ความรักตรงนี้ประสบความสำเร็จนะ ไม่อย่างนั้นเราต้องตายแน่ๆเลยถ้าเราไม่มีเขา มันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าคุณอยากที่จะทำอะไรดีๆ เพราะคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และคุณก็สามารถรักเขาได้นะคะ มันจะเป็นในลักษณะความรักที่มีความเฮลตี้มากๆ พอเรารู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์มันมีปัญหา เราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาแทนที่จะเก็บปัญหาเอาไว้ใต้พรม เพราะเรากลัวที่จะเสียเขาไป มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับเดือนมีนาคม ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ